เอาดันไปดันไป เอาดันไปเร็ว เอ้ย ไม่ได้ให้กิน ดันไปจี้ เออ ดันไป เออ อ่ะโอ้โห ขยันไม่ไหว อ้าว ทำไมนั่งอะลูก เออ อ่ะถูถูค่ะอ่ะดันดันไปลูกดันไป เออ ดันไป อ่ะดันไป โอ้โห ขยันจริง ๆ ขยันไม่ไหวเลยลูกสาวแม่เนี่ย เอออ่ะดันค่ะ ดันค่ะ โอ้ เก่งจังเลยค่ะ อ่ะถอยถอยถอยกลับค่ะ ถอยกลับ สุดแล้วอ่ะ ชนแล้วเนี่ย ถอยกลับ อ้าวไม่ถอยด้วยเดินหน้าอย่างเดียว
Daddy, Daddy, yes, Johnny.
ยังไงอ่ะ หยุดพัก ถอยจี้ ถอยกลับจิ ถอย
Daddy, Daddy.
เออ อ่ะ พักเต้นละ
No, Johnny.